Screening แต่ว่าเป็นใช้คำว่าเป็น first date นี่ให้ได้รู้จักกับรักครั้งใหม่อืมไม่รู้จะใช้คำนี้จะถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่า RELOVED เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการเริ่มใหม่ก็จริงแต่ว่าหัวใจเดิมอืมเอ่อนั่งเขินกันอยู่ด้านหน้าตรงนี้แล้วนะฮะแหม เดี๋ยวได้เจอกันบนเวทีแน่นอนนะฮะกับบุคคลสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และผู้ที่อยู่เบื้องหน้าด้วยนะครับทำให้เรื่องนี้น่าติดตามเอามากๆเลยหลายๆคนก็น่าจะได้รับชม trailer กันไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะได้รับชมกันด้วยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องย้ำเลยแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้ความสำคัญ เพราะว่านี่คือครั้งแรกครับของซีรีส์วายไทยนะฮะที่จะมีการทำระบบ audio description ครับหรือว่าเป็นการใช้เสียงบรรยายภาพครั้งแรกเลยนะครับ เพื่อสำหรับผู้ที่พิการทางสายตาสามารถรับชมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโปรเจกต์นี้หน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าทางทีมงานเชื่อครับว่าแน่นอนนอกจากความรักไม่มีพรมแดนแล้ว แต่ว่าความรักควรจะไม่มีการปิดบังปิดบังเรื่องของการรับรู้ครับ งั้นวันนี้พิเศษมากๆจริงๆนะฮะเป็นการร่วมมือกับแอปพลิเคชันชื่อว่าพันนา แล้ววันนี้ผู้ก่อตั้งก็ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ อยากให้ได้มาบอกเล่าถึงความตั้งใจของการร่วมมือกันในครั้งนี้ทำ audio description นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยครับกับคุณต่อฉัตรชัยอภิบาลภูลผลขอเสียงปรบมือด้วย
สวัสดีครับขึ้นผิดทางครับ ครับผมต่อนะครับฉัตรชัยจากมูลนิธิด้วยกันเพื่อคนพิการและสังคมครับ
ครับ
ก็เป็นคนพัฒนาแอปพลิเคชันพรรณนานะครับก็ที่มีวันนี้นะครับจริงๆเมื่อหลายเดือนก่อนครับได้ไปทานข้าวกับวงเพื่อนๆวงหนึ่งครับ แล้วก็เล่าเรื่องงานที่มูลนิธิทำนะครับว่าเราทำเรื่องส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับเราทำเทคโนโลยีต่างๆนะครับแล้วก็เราทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับชื่อพรรณนา ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เล่นเสียงบรรยายภาพครับคือคนตาบอดดูหนังครับดู Netflix ดู YouTube ดูลงในโรงหนังเนี่ยกดแอปพลิเคชันครับและแอปพลิเคชันจะเล่นเสียงบรรยายภาพเข้ามา ทำให้คนตาบอดเนี่ยเขาได้เข้าใจแล้วก็รับรู้ประสบการณ์ร่วมกันกับคนตาดีอย่างเราไปได้ อ่านะครับก็เล่าเล่าในวงครับปรากฏว่าวงนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ครับก็คือพี่นินี นะครับพี่นินีก็มาเลยครับพี่กำลังทำซีรีส์วายเรื่องใหม่อยู่
อืม
อ่า สนใจอยากจะทำเสียงบรรยายภาพให้คนตาบอด ผมนี่โอ้โหเยี่ยมเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เวลาเราพูดถึงทำสื่อให้คนพิการเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงสื่อที่มันเป็นสื่อ สารคดี
ครับ
นะครับสื่อที่เป็นเนื้อหาแบบหรือข่าวอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ คนพิการทุกคนเนี่ยครับเขาก็อยากจะดูอะไรเหมือนที่เราดูแหละครับ
อืม ความบันเทิง
ความบันเทิงใช่ครับทุกคนดูซีรีส์วายคนพิการก็อยากดูซีรีส์วายเหมือนกันครับ
ครับผม อืม
อ่าดังนั้นผมว่าโอ้โหพี่งั้นเดี๋ยวทำด้วยกันนะครับก็เลยเกิดมาเป็นวันนี้ครับว่าซีรีส์เรื่อง RELOVED เป็นซีรีส์แรกของประเทศไทยที่มีเสียงบรรยายภาพ นะครับดังนั้นขอปรบมือให้ผู้หญิงมหัศจรรย์พี่นีนีอีกรอบหนึ่งครับ
สุดยอดครับ Executive Producer ของเรานะฮะ เดี๋ยวพี่นีได้ขึ้นมาพูดคุยบนเวทีสักครู่เดียวแน่นอน
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะผมอยากจะบอกว่าสื่อเนี่ยมีพลังนะครับ คนทำสื่อทุกคนไม่ว่าจะเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ ดาราศิลปินทุกคนเนี่ยมีพลังที่จะชี้นำสังคมไปในทางที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสื่อให้ความสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคนพิการ เพราะกลุ่มนี้จริงๆแล้วเป็นผู้ชมของคุณเหมือนกันนะครับ ถ้าเราให้ความสำคัญกับเขา เขาก็พร้อมที่จะ support พวกคุณทุกคนนะครับ ดังนั้นก็หวังว่าวันนี้จะเป็นแรงกระเพื่อมนะครับ ให้วงการสื่อเขาได้เห็นว่าเฮ้ยซีรีส์ Reloved เขาทำแล้วนะนะครับโมโจเขาเริ่มทำแล้วนะนะครับ แล้วหวังว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยจะติดตามมา
นี่ก็คือ
นะครับก็
ได้ทั้ง สิบ ตอนเลย
ได้ทั้งสิบตอนเลย
Audio description ตรงนี้
ครับผม แล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนคนพิการไทยนะครับ ประมาณ สองล้านคน แล้วก็คนตัวแทนคนพิการทางการเห็นอีก สองแสน คนนะครับ กล่าวขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในโครงการดีๆวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะเห็นแรงกระเพื่อมแบบนี้นะครับ ขยายตัวไปในวงการในวงการสื่อไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณต่อชัดชัยครับ ขอเสียงปรบมือด้วย ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณคุณต่อและแน่นอนทีมงานของพรรณนานะครับที่ร่วมกันทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าสำคัญจริงๆ แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยเลยจริงๆ และอยากได้รับความบันเทิงเช่นเดียวกันนี่แหละจากนี้เป็นต้นไปก็จะได้รับความบันเทิงแบบนั้นเลยนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ เอาล่ะก่อนที่จะมาถึงไฮไลท์ที่หลายๆคนรอคอยนะฮะนั่นก็คือการรับชมก่อนใครบนโลกใบนี้ อี พี ที่หนึ่ง ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ย้ำแฮชแท็กกันไปแล้วนะฮะขอความร่วมมือให้ทุกท่านไม่ spoil เนื้อหานะครับให้ได้รับชมไปพร้อมๆกันวันที่ ยี่สิบเก้า หรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ แต่ก่อนที่ไปถึงไฮไลท์นั้นนะครับเริ่มกันด้วย Surprise Appetizer กันก่อนเลย จริงๆ หลายๆคนอาจจะได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าณวันนี้ Official Trailer ทาง YouTube ที่ on ไปเป็นที่เรียบร้อย ทะลุ หนึ่ง ล้านวิวเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือด้วย ขอบคุณมากครับ ไหนๆเรามาอยู่กันตรงนี้นะครับ เรามารับชมกับ Official Trailer พร้อมๆ กันอีกสักครั้งครับ กับ Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิม เชิญชมครับ อย่างที่บอกครับ นี่คือ Official Trailer ที่ทะลุ หนึ่ง ล้านวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุก support แล้วก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แล้วก็มารับชมกับ อี พี แรกกันก่อนใครเลยนะครับ มาก่อนที่ไปรับชมกับ อี พี แรกนะครับ แน่นอนกับเหล่าผู้ที่แสดงเรื่องนี้นะฮะทำให้เห็นเคมีกันแล้ว ดูลงตัวกันซะเหลือเกินนะฮะเรียกได้ว่าเคมีทะลุออกจอกันมาเลยนะฮะไม่ต้องเจอผ่านจอแล้วให้ได้เจอตัวเป็นๆตัวจริงๆ แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยบนเวทีนะฮะผ่าน Opening Show นี้ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปพบกันเลยครับกับเหล่านักแสดงครับ PeterParatthakorn กอล์ฟคุณาวุฒิบีอภิสิทธิ์และ YearChotritud ครับจาก Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิม The Series ขอเสียงปรบมือด้วย สุดยอดขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
สี่คนครับ
ยังมีตัวจิ๋วอีกสองด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆขึ้นหน้าสักเล็กน้อยเดี๋ยวทีมงานเตรียมความพร้อมบนเวทีเดี๋ยวมาพูดคุยกันด้วยนะฮะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับกับ
มีตัวจิ๋วด้วยครับ
Official Soundtrack เลยเนาะในนี้ชื่อว่า
เกือบจะหลับแต่กลับมารัก
นี่อาจจะเหมือนทุกคนอยู่ตอนนี้มานั่งกันสบายมากนะฮะ
เกือบจะหลับแล้ว
เออบรรยากาศดีสุดๆเลยนะฮะแต่ก็กลับมารักครับเพราะว่าความน่ารักบนเวทีคือน่ารักสุดๆกันไปเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันแน่นอนแล้วก็เพลงนี้ Official Soundtrack เดี๋ยวมาปล่อยก็
วันวันออน
วันเดียวกันเลยวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับผมอ่ะเชิญน้องๆนั่งได้เลยนะมาครับนั่งพูดคุยกันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับกับน้องๆตัวจิ๋วอีกสองนะฮะน้องแอบราทอนและเลยาขอเสียงปรบมือด้วยอยู่ด้านไหนเอ่ย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โหอยู่ด้านหลังเลย
วิ่งมาแล้ว ด้านหลัง
ด้านหลังเลยเอ๊ะเมื่อ
มามาแล้วครับ
มาแล้วครับ
กี้เห็นจาก trailer แล้วลูกๆใช่ไหม
คุณพ่อ
ลูกลูกครับลูกลูก
ลูกผมเองครับนี่
เอารับลูกหน่อยเร็วรับลูกหน่อยเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับแหมอือหือหล่อสวยกันมาเลยสวัสดีค่ะมาครบแล้วเห็นทีมงานบอกอยากได้แบบสบายๆนั่งนั่งยืนยืนเดินเล่นได้เลย <laughs> เนอะเลยเอาก็เลยเอาก็เก้าอี้มาแค่นี้นะฮะเออนั่งนั่งยืนยืนกันจะได้อบอุ่นโอ้โห
คุณพ่อเอาเก้าอี้ฮะ
<laughs> ได้ไหมได้ไหมเออโอเคน่ารักมากมาเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเนอะฝั่งนู้นก่อนไหมอ่ะเสิร์ฟเก้าอี้เหรออ่ะได้ครับเนอะได้เลย
เก้าอี้เสริม
จะได้แบบรูปออกมาสวยๆนะครับนี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังนะ <laughs> เอาเอาโอเคแบบ
มุกนิดนึงมุกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกือบจะหลับกันเกินไป
<laughs> เอาให้ได้ลุ้นกันหน่อยมาเลยครับมาเลยฮะเออให้ให้น้องขึ้นหน้าสักเล็กน้อยใช่ไหมได้เลยครับขึ้นหน้าหน่อยมาฮะนี่โอ้โหเห็นไหมคุณพ่อคุณพ่อแข็งแรงคุณพ่อแข็งแรงเดี๋ยวได้คุยแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะยินดีที่ได้รู้จักกันอีกครั้งเลยนะหรือกลับมาเจอกันอีกครั้งนี่มันคือยังไงนะฮะ
พ่อพ่อแต่งตัวให้ลูกแป๊บ
ครับชื่อ PeterParatthakorn ครับรับบทเป็นทันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเลอา เด็กหญิงวริดา จันประเสริฐ เล่นเป็นเนเน่ค่ะ
สวัสดีครับผม GolfKunavut ครับรับบทเป็นอาคินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ อาราธรจิตวัฒนรงค์ครับ เออได้เป็นมาวินครับ
เอ๊
สวัสดีครับBeeApisit แสงมิ่งครับผมรับบทเป็นปอนครับ
สวัสดีครับ YearChotritud เจตธงชัย รับบทเป็นดลพัฒน์ครับ
นี่โอ้โห trailer คือแบบ chemistry ดีมากนะฮะเป็นยังไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นทั้งกับเรื่องนี้ไหมแล้วก็วันนี้ด้วยเพราะนี่คือ exclusive screening แล้วก็เป็น first date เป็นเดทแรกกับทุกคนเลยรู้สึกไงบ้างครับ
จริงๆผมถามผู้จัดก่อนนะครับว่าก่อนก่อนที่เราจะจัดงานเราถามว่างานใหญ่ไหมครับพี่นี
อืม อ่าฮะ
พี่นีบอกงานไม่ใหญ่ค่ะน้องนิดเดียว
นิดเดียว
มาถึงปึ้ง โอ้โห คนเป็นล้าน
<laughs> เป็นล้านเลยนะฮะ
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
คนให้กำลังใจกันเยอะวันนี้เนอะพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะ แล้วก็ partner ด้วยเชิญเลยครับครับ
ใช่ครับดีใจมากครับที่วันนี้ได้มาเจอกับทุกๆคนครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ ที่ได้ขึ้นโชว์เป็นโชว์แรกนะครับที่โชว์ในประเทศไทยด้วย
โชว์แรกในไทย ใช่
อืมนี่คือโชว์แรกในไทย
ใช่ก่อนหน้าก่อนหน้ามีไปโชว์ที่ญี่ปุ่นมานะครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นที่ไทยครั้งแรกเลยครับ
อ่าเพลงนี้เหรอ
ใช่ครับเพลงนี้เลย
อ๋อว้าวแหมไปโชว์ที่ญี่ปุ่นก่อนเลยด้วยนะฮะ
ครับผม
ดีคนไทยก็ได้เห็นด้วยแล้วตอนนี้นะครับ
ครับ
มาอีกสองหนุ่มเป็นไงฮะ
ก็ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากๆเลยกับวันนี้ พูดพูดไม่ออก <laughs> ค่อนข้างที่จะตื่นเต้น
<laughs> วันนี้มาถึงแล้ว
ใช่วันนี้มาถึงแล้วเพราะผมพูดกับพี่นี่นี่อยู่ตลอดว่าแบบพอมันใกล้จะถึงวันฉายว่าแบบพี่ผมตื่นเต้นมากๆเลยเพราะมันเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างที่จะพลิกบทบาทตัวเองในการมาเล่นแบบนี้
นะ อ่าฮะ
ใช่วันนี้ก็มาถึงแล้ว
โอ้ ดีครับ เดี๋ยวได้พูดคุยถึงความท้าทายที่เกิดขึ้น
ได้ครับ
นะฮะ
ท้ายแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย พูดกันมาหมดแล้ว ก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น
ตอบเหมือนเดิม
คำเดียวสี่คน
ตื่นเต้นครับทุกคนตื่นเต้นแน่นอน
ครับ
ทั้งทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังตื่นเต้นกันหมดเลย เตรียมงานกันอย่างแบบ เมื่อคืนยังแพ็คของกันอยู่เลย ใช่
<laughs> เขาตั้งใจสุดฤทธิ์เลย
ใช่
กับค่ำคืนนี้ให้ทุกคนได้
ใช่ครับ
enjoy กันได้มากที่สุด งั้นเล่ากันหน่อย เรื่องย่อ จริงๆแล้วเห็นคร่าวๆแล้วจาก trailer ใช่ไหมฮะเล่าสั้นๆได้เชิญเลย
เดี๋ยวผมแบ่งเรื่องย่อเป็นสอง part แล้วกันจะได้แยกกันเล่านะครับ
ได้ มันมีสองคู่
สองคู่เออ
โอเค อ่ะสอง part ว่าไงฮะ
ฝั่ง part ผมก่อนครับ part ผมตัวละครทันครับกับอคินน่ะเคยรักกันมาก่อนในช่วงวัยที่แบบเรียนอยู่ แล้วก็เติบโตมาด้วยกันนะครับ
อื ม อืม
พอมันมาถึงจุดหนึ่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นทำให้ทั้งสองคนเขาเรียกว่าแตกแยกกัน
ต้องแยกกัน
ต้องแยกกันไป
เออ
แล้วคนเนี้ยเขาก็อคินเนี่ยเขาก็หนีจากผมไป โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรผมเลยทำให้ผมเคว้งอยู่สักพักหนึ่งครับ
เออ
มันเจ็บมันเจ็บครับ พูดไม่ออก
เออ เลยไม่ได้สื่อสารกันออกไป
ใช่เขาทำผิดมหันต์เลยครับ
เออ
อืมซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกันว่าผิดยังไง
เอาเหรอ
ครับแต่สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายแล้วพวกเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
นี
เพราะกามเทพตั่วน้อย
นี่สองคนนี้ใช่
นี
่
อ่าฮะ
มันคือมีวันหนึ่งผมพาเนี่ยนะครับ
ครับ
เนเน่ไปสมัครเรียน แล้วอคินก็พาน้องมาวินไปสมัครเรียนด้วย
ครับ
สุดท้ายก็เลยมาเจอกัน แล้วสองตัวก็เป็นตัวเชื่อมให้ผมได้มี
เออ
ตัวอีกแล้ว
โอกาส
สองคน
สองตัวละคร
สองตัวน้อย
สองคน
สองตัว
สองตัว
อ๋อ ตัว
ละคร
ละคร
ละคร ตัวละคร
ก็เป็นตัวเชื่อมให้ผมเนี่ยแหละครับ มีโอกาสได้กลับไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่หรอกเขาเห็นว่าผมพามาวินไปสมัครเขาก็เลยย้ายโรงเรียนเนเน่มาเลย
เออ นี่ไง
ผมใช้คำว่าพรหมลิขิตดีกว่าเออ
พรหมลิขิตอ๋อแต่เรานี่ดูเหมือนว่าวางหมากเรียบร้อยเลยนะฮะ บุกเต็มที่นะ
ผมลิขิตแบบตั้งใจ
ใน trailer พรหมลิขิต
เออ
อย่างนั้นเรียกพรหมลิขิตหรือเปล่า
รักสร้างได้ด้วยมือเราอ่
เออเออเออจริงชอบแล้วเป็นไงที่ที่บ้านตัดต้นไม้หมดยัง
ครับ โอ้พร้อมพร้อมพร้อมเริ่มต้นใหม่แล้ว
นี่โอ้ไม่ต้องรอให้ตกมึกเลยนะฮะเข้าใจแล้วด้วยโอ้ย
โอ้คุณย่านี่เตียนแล้วตอนนี้ ต้นไหนตัดตัดมันเลย
<laughs> โอเค จะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกัน โอ้โหอ่ะคู่แรกผ่านไป
ใช่
คู่ที่สองครับ
คู่ที่สองเนี่ยครับก็หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยโคจรกลับมาเจอกันแล้ว ก็จะเกิดความรักของอีกคู่หนึ่ง เพราะว่าคุณอาคินเนี่ยเป็นเอเจนซี่หนุ่มของบริษัทที่แข
อืม อืม อืม
ส่วนผมเองเนี่ยดลพัฒน์เนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่เออเป็นเหมือนแบบ
อ่า
เป็นอะไรนะลูกค้าเบอร์หนึ่งของเอเจนซี่นี้เลย
อืม มาดมาเต็มที่เลยเมื่อกี้ใน trailer ฮะอืม
ใช่ครับใช่ ส่วนนี่ตากล้องต๊อกต่อยของเอเจนซี่นี้
ไม่ต๊อกต่อยนะครับ
อ๋อ
ต๊อกต่อยต๊อกต่อย
อ่าอ่าอ่า
เออต๊อกต่อย
ถ้าต๊อกต่อยเขาไม่จ้างผมหรอกครับผม
เออแต่ว่า
เราใช้เงินฟาดเข้าไป
อ่าฮะ
ก็ฟาดเยอะอยู่นะครับ
ใช่ครับแล้วก็เลยทำให้เกิด ความรักของอีกคู่หนึ่ง
เป็นการเริ่มต้นความรักด้วย passion ล้วนๆเลย
นี่
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อต้องไปรอติดตามดูฮะ
ต้องรอดู แล้วเป็นไงสำหรับคู่เราความท้าทายของเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
เอาเยียก่อนแล้วกัน
Dialogue จะค่อนข้างน้อยเลยค่อนข้างท้าทาย
อ๋อ
มีอยู่บ้าง
love scene เยอะเหรอ
ไม่ค่อยพูดเหรอฮะ
เน้นถอดเสื้อเป็นหลัก
อ้าวอย่างนี้
คุยกันด้วยร่างกาย
ภาษากาย
นี่เราถามเขาแหม ช่วยขยี้ช่วย spoil
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบ้างนะ
<laughs> เดี๋ยวเจอบ้าง
เดี๋ยวเจอบ้าง
เป็นยังไงฮะ ความท้าทายในการรับบทนี้
จริงๆอ่ะท้าทายจากการที่กลับมาทำงานก่อนก็คือเราเราห่างไปอ่าเลิกทำงานเลิกถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยครับผ่านไปสามปีแล้วแล้วครูต้าก็ชวนกลับมาถ่าย
อืม อ๋อเยียเยียพอสไปสามปี
ใช่ใช่แล้วก็ความท้าทายอีกอันหนึ่งก็คือการเล่น love scene ครั้งแรก
อืม
และเป็น love scene ที่ดุเดือด
คือเคยเล่นซีรีส์มาก่อน แต่ยังไม่เคย
ใช่ยังไม่เคยเล่น
เล่นเลิฟซีนมาก่อน
love scene เลยใช่ครับ
แล้วไม่ไม่พอดุเดือดด้วย
ดุเดือดด้วยเรื่องนี้คือดุเดือดจริงๆดุเดือดเมื่อกี้จากที่
อืม
trailer คือน้ำจิ้มมากๆนี่คือน้ำจิ้มแล้วนะ
น้ำจิ้มแล้วเหรอ
ใช่ครับไอ้ที่ราดลงไปตรงตัวเนี่ยน้ำจิ้มด้วย
อ๋อ น้ำจิ้มเลยนะฮะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยของอันของ
ครับ
C เอ่ออะไรนะ เอ็น ซี ใช่ไหม
เอ็นซี
ของเอ็น ซี ที่พวกเราทำกันไป
อ่า
ส่วนความท้าทายของผมนะครับที่ที่ได้มาเล่นเรื่องนี้น่าจะเป็นความท้าทายที่
ครับบี
ได้เล่นบทเป็นปกติครั้งแรกบทแบบเป็นคนคนทั่วไปครับผมคนปกติเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยแสดงมาอยู่บ้างก็จะได้
คือคือยังไงฮะปกติ
อืม
เป็นบทที่มัน aggressive เป็นบทที่มันค่อนข้างที่จะลึกไปในทิศทางของตัวละครนั้นๆแต่พอมาเป็นบทนี้
ทรงอย่างแบดทรงอย่างแบด
ไม่ใช่ <laughs> พอมันมาเป็นบทนี้ก็เลยรู้สึกว่ามัน challenge ตัวเองแล้วก็สิ่งที่ท้าทายอีกอย่างหนึ่งคือ เอ็น ซี เราเนาะเพราะว่าผมเวิร์กช็อปกับเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปกัน
เออ
น่าจะเกือบสองสองแบบ
สอง
สองปี
สอง
สองสองวันครับ
สองวัน
สองวันเออเหรอ
สอง
ใช่ครับ
คือหมายถึงว่าคือมันจะมีเวิร์กช็อปการแสดงนะครับแต่ว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาจะต้องมีเวิร์กช็อปเวิร์กช็อป love scene กันด้วย
ใช่
ใช่ครับไม่วันเดียวเอง
วันเดียว
จริงๆจะมีสองวันครับแต่ว่าคู่ผมเก่งมาก
อื
เข้าถึงกันได้ดี
อ๋อ
คุณต้าบอกวันเดียวจบเลย
เอาเดี๋ยวจบเลยโอ้โห
ใช่ครับ
เข้มข้นเข้มข้น
แหมทำเป็นพูดคู่ผมเก่งมากเวิร์กช็อปวันเดียวจบคู่ผมไม่ต้องเวิร์กช็อปครับ
ไม่ได้เวิร์กช็อปเลยครับ
ว่าอ่ะเขา
คู่คุณผมไม่ต้องเวิร์กช็อป
อ่า
ผมได้เลย
ได้เลย
คนมันเคยผ่านกันมาแล้ว
อ๋อ
คนคุ้นเคยครับคนคุ้นเคย
เคยร่วมงานกัน
ก็จริง
ไม่ร่วมงานอันนั้นถูก
เคยร่วมงานกันมาแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมเออพูดให้มันเคลียร์นะฮะ
อันถูกอันถูก
พูดให้มันเคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เคลียร์
ก็ สองคนนี้ยังไม่เคยร่วมงานกัน
ใช่ครับ
แต่สำหรับปีเตอร์และก๊อฟเคยร่วมงานกันมาก่อน เป็นไงบ้างกับการโคจรกลับมาเจอกันในครั้งนี้
ก็จริง ๆ ก็ รู้สึกสบายใจครับที่เล่นกับปีเตอร์ครับ ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ปีเตอร์นี่ก็คงจะไม่ได้มีกอล์ฟในในเรื่องต่อๆไปแล้ว
คงไม่รับเล่นนะฮะ
ใช่คงไม่รับเล่นแล้ว
นี
พูดพูดอีกเยอะๆได้เลยครับ
่ เออ
พอแล้วพอแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
อ่าฮะปีเตอร์ล่ะ
ผมเหมือนกันครับ
ครับ
ผม ให้ให้ไปเล่นกับคนอื่นก็คิดว่าอาจจะทำไม่ได้เท่าที่เห็นไปในในเรื่องใน teaser เมื่อกี้ครับเพราะว่าพี่กอฟก็
อืม อืม
ไม่อยากพูด
เออ
ก็คือความสบายใจของเราเขาคือ partner ที่เราร่วมงานกันมาก่อน
ความสบายใจ
เรารู้ว่าตรงไหนที่เรา consent กันไปถึงไหนตรงไหนที่เราควรทำตรงไหนที่เราไม่ควรเราเราค่อนข้างรู้กันค่อนลึก
อืม อืม ก็คือที่เคยร่วมงานก็คือ The Renovation
The Renovation
สองตอน ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คราวนี้ก็มาร่วมกันอีกครั้ง
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้ เกี่ยวโยงกันไหมฮะ The Renovation กับ กับ Relove
ไม่เกี่ยวเลยครับ เริ่มใหม่
ไม่เกี่ยวนะ บางคนแบบแบบมีคอมเมนต์ตรงนั้นเหมือนกัน เอ๊ะ มันมันมันเป็นภาคต่อไหม ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่ เอาละรอติดตาม เดี๋ยวให้ปีเตอร์ฝากเรื่องนี้ครับ
ครับผมก็ขอพวกเราก็ขอฝากซีรีส์ ReLove เริ่มใหม่หัวใจเดิมไปด้วยนะครับ เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างแปลกใหม่ถ้าจะได้เห็นไปแล้ว แล้วก็มีครบทุกรสชาติแน่นอนครับ โดยเฉพาะเลิฟซีนของคู่นู้น แล้วก็มีมุมมองความรักที่หลากหลาย
อืม
มีทั้งแบบครอบครัวคนรักกันรักที่สมควรไหม หรือว่ารักที่โดยที่แบบเราไม่ได้อยากครอบครองเขาในเรื่องเราก็จะได้รับชมหมดเลยครับ
อืม
ReLove เริ่มใหม่หัวใจเดิมครับ on air เสาร์นี้แล้ว ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับสอง สี่ทุ่มครึ่ง ส่วนใครที่อยากแบบดู uncut จุกๆ ไปดูได้ที่ไอฉีอีเลยครับห้าทุ่มครึ่งครับผม
นี่ชั่วโมงหนึ่งให้หลัง
ได้
ก็จะมีเวอร์ชัน uncut
ใช่
ทางไอชี
ใช่
นะครับ รอติดตามนะ ไม่นานเกินรอเสาร์นี้แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณเหล่านักแสดงนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ให้กับ Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณน้องๆครับ
ครับ
หน้าจออยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
พอมีบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาร่วมซีรีส์เรื่องนี้
รู้สึกดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาสร้างสีสันในเรื่องนี้ครับ มาไม่มากแต่ก็สนุกครับ รับรองทุกตอนที่ออกนี่ สนุกมีสีสันเฮฮาเพิ่มบีทให้กับละครเรื่องนี้ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่ง
ครับผม
character ที่ต้องติดตามกัน
ฝากด้วย
นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่วุฒิคร
ขอบคุณครัับ
บส่วนพี่เนย
ค่ะ
ครับ นี่เห็นว่าเป็นการร่วมซีรีส์เล่นซีรีส์ครั้งแรกไหมฮะ
ใช่
หรอ
ใช่ปกติเนยแบบไม่ไม่ได้รับซีรีส์เลย
อืมเป็นไงบ้างทำไมถึงเลือกรับเรื่องนี้
ใช่ พอดีว่าครูต้าติดต่อมาแล้วก็บอกว่ามีบทที่รู้สึกว่าอยากจะต้องให้มันเป็นเนยอ่ะ
นี่ต้องเป็นพี่เนยเท่านั้น
ใช่เนย เนยก็แบบขนาดนั้นเลยเหรอโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็รับได้
ครับผมเป็นไงพอแสดงแล้วเป็นอย่างนั้นเลยไหม
ใช่ คือจริงๆมันก็เอ่มเรียกว่าจังหวะ timing มัน relate พอดีเลยค่ะเพราะว่าตอนที่ครูต้าติดต่อมาเนี่ยเนยก็คือ
เออ
plan ว่าจะมีน้องแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วคือในบทของเนยเนี่ยคือเป็น รับบทเป็นคุณแม่
อ๋อโอเคก็
ใช่ค่ะ
relate ได้
ใช่
โอเครอติดตามพี่เนยในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนอีกหนึ่งคนพี่อ้วนครับ
ครับ
ต้องบอกว่าห่างหายไปพักหนึ่งอยู่
ครับก็ไม่เคยเล่นซีรีส์เหมือนกัน
อ๋อแต่ไม่เคยเล่นซีรีส์
ครับแล้วก็
นะแต่ก็ห่างหายจากจอไปอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ก็สักปีสองปีประมาณนั้นครับ
ปีสองปีอ๋อฮะเป็นไงบ้างครับ
ก็มาได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคย
อืม
สัมผัสกับซีรีส์วายเลย
เออเป็นการร่วมซีรีส์วายครั้งแรก
ก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า ท้าทายตื่นเต้น
อ่าฮะ
แต่ก็ยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะครับ
อ่าฮะ
ก็อยากจะเรียนรู้เยอะๆเหมือนกันแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
อ่าฮะได้ครับให้ได้ฝากเรื่องนี้กันหน่อยครับกับ Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิม
ครับ ก็ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเห็นความตั้งใจของทุกคนนะครับทั้งตั้งแต่ผู้จัดทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับเห็นความตั้งใจมากๆเลยแล้วก็อยากให้เรื่องนี้มีคนได้ติดตามแล้วก็ดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเรื่องเท่าที่ผมดูนะมัน ดูแล้วมันจะ อย่างเงี้ย
ฮอปฮอป
ฮอป
อ๋อเออ
แล้วก็เหยินนะเหยิน
เนี่ยนะไหม
อ่าเรียนรู้มาครับคนดูซีรีส์วายจะต้องฮอปแล้วก็เหยิน
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ ต้องฮอปเออ
คือเรื่องเนี้ยถ้าดูแล้วเนี่ยได้ฮอปได้เหยินแน่นอนครับ
ทั้งคู่เลย
ครับผม
เอาล่ะ Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามนักแสดงด้วยขอบคุณพี่บูธพี่เนยพี่อ้วนขอบคุณครับเรียนเชิญด้านล่างได้เลยนะฮะ
ครับ
มาครับ